ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะ ก็มาดูหวยรัฐบาลไทยนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุด10บนนะคะเนาะ ก่อนหน้านี้หน้าก็ลงไปหน่วยล่างนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็มาดู10บนนะคะเนาะน่าจะคัดเฉพาะสูตรไหนที่มันเดินดีนะคะ แล้วก็ คิดว่านะคะคิดว่าน่าจะเดินต่อนะคะน่าก็คัดขึ้นมานะคะ ส่วนตัวไหนที่มันหลุดก็คือแยกไว้ทั้งหมดแล้วนะคะเนาะอันนี้น่าก็จะเอาเฉพาะอันไหนที่มันเดินดีขึ้นมาให้ได้ชมนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่อง ไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะนาก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ทุกสายงานอาชีพนะคะนาก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆกัลยาณมิตร ผู้ที่มีจิตใจงดงามทุกๆท่านนะคะ เราก็มาต่อหวยรัฐบาลไทยนะคะ เพื่อนพี่ อันนี้จะเป็นบนนะคะ บนเนี่ยคือ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง หน้าคำชุด เขาเรียกว่าอะไรอะ หน้าคำชุดล็อก ใช่ไหมเดี๋ยวนะ หน้าคำชุดล็อกพิเศษแล้วนะคะเพื่อนพี่ แต่บนงวดนี้นะคะ มันก็จะเหลือ ก็เหลือพอประมาณนะคะเนาะหน้าชนกันออกมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆพี่เดี๋ยวเอาหลักสิบไปยืนอีกทีหนึ่งนะคะเนาะว่าตัวเลขมันจะเหลือ ไป ต่อได้ไหมนะคะ <laughs> งวดนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะคะ เพื่อนพี่ว่าจะไปทางไหนนะคะ ชุดไหนที่มันเดินต่อจากงวดที่แล้วนะคะหน้าก็จะเอาขึ้นมาให้ได้ชมนะคะเนาะ เผื่อเพื่อนๆพี่จะได้เอาไปดูกับชุดที่ตัวเองมีอยู่นะคะเนาะ ถ้าเป็นหวยของนางเนี่ยคือง่ายๆนะคะ เพื่อนพี่ไม่ต้องไปคิดให้มันยุ่งยากนะคะ ไม่ต้องคิดนะคะ ไม่ต้องคิดไม่ต้องยุ่งยากเลยนะคะ ถ้าเป็นหวยของนางนะคะ อันไหนที่มันเดินดีนาคก็เอาขึ้นมาให้เพื่อนๆพี่ได้ชมแค่นั้น ชุดนี้นะคะงวดที่แล้วนาคลงอยู่นะคะ เนี่ยถ้านาคลงเสร็จนะคะนาคจะเขียนรอเรือนะคะ รอนี่คือว่า สัญลักษณ์ในการที่ว่า คลิปไหนหรือสูตรไหนที่นาคยังไม่ได้ลงนะคะนาคจะเขียนไว้อย่างนี้ อันนี้คือของงวดที่แล้วลงนะคะ นาคลงอยู่ ก็เข้าไปที่4นะคะเพื่อนพี่เนี่ย ชุดนี้นะคะนาคทำการขยายตัวเลขออกแล้วนะคะชุดนี้นาคทำการขยายตัวเลขออกแล้วนะคะ มันก็ปกติของเขามันจะมี4ตัวนะคะอันนี้มันมา5หลักนะคะปกติมันจะมี4หลักเนี่ยนะคะเดี๋ยวนาคเขียนไว้ นาคขยายตัวเลขแล้วนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆพี่แคปได้เลยนะคะใครที่จะเอาไปตัดเอาไป เขาเรียกว่าอะไร ทำกับชุดของตัวเองที่ตัวเองมีอยู่นะคะเพื่อนๆพี่ทำไปก่อนได้เลยนะคะส่วนของนาคก็จะทยอยลงไปเรื่อยๆนะคะจนกว่า จะถึงวันออกนะคะเพื่อนพี่เนาะ เราก็ รวมตัวกันอยู่นะคะเพื่อนพี่ถ้าคนเดียวนี่คือจะน่าจะไม่รอด <laughs> งวดนี้ต้องรวมตัวกันนะคะ <laughs> รวมตัวกันช่วยกันพิจารณานะคะว่าตัวเลขมันจะไปต่อได้ไหมนะคะอันนี้หลักสิบนะคะก็ งวดนี้นะคะมี5มี8มี1มี2มี4ก็น่าลุ้นนะคะเพื่อนพี่มันน่าลุ้นนะเพราะว่ามัน ไม่รู้นะคะคือมันจะตรงกับชุดล็อกไอ้ ล็อกคัดของนาคอีกชุดหนึ่งนะคะ ใช่ไหม ก็มีลุ้นนะคะเพื่อนพี่ชุดนี้ก็น่าจะไปต่อได้นะคะมี5มี5มี8มี1มี2มี4นะคะ แต่ก่อนนี้คือมัน4ตัวนี้น่าขยายออกให้เป็น5นะคะเพื่อนพี่เพื่อนพี่แคปได้เลยนะคะเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นชุดนี้นะคะ มันไม่ได้เดินอยู่แค่นี้นะมันจะเดินไปอีกประมาณ8งวดนะคะ8งวดหรือ7งวดน่ะเนาะแต่ทีนี้ว่าน่า คือถ้ามันคัดออกมาเยอะมันก็จะเสียเวลาเยอะนะคะเพื่อนพี่นาคก็เลยทำออกมาแค่นี้นะคะ แต่หลังจาก6งวดไป6งวดหลังจากงวดนี้ไปแล้วเนี่ยคือมันจะมีเข้าไม่ตรงหลุดนะคะ แต่นาคทำการขยายตัวเลขออกนะคะเพื่อให้ล็อกมันตรงนะคะเพื่อให้ล็อกมันตรงนะคะเนี่ยค่ะ มันก็ตรงประมาณนี้นะคะแต่งวดนี้เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะคะเพื่อนพี่มันจะไปต่อได้ไหมถ้ายังไงคลิปนี้นะคะนาคก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะก็คือกดติดตามนะคะแล้วก็ฝากเพจนะคะในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะแล้วก็ช่อง YouTube ของนาคก็จะเป็น คลิปเครื่องนู่นนี่นั่นเพื่อนพี่เข้าไปกดติดตามชมได้เลยนะคะแล้วก็ นาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะนาคฝากช่องใหม่ด้วยนะคะช่องนาคาพาทัวร์นะคะเพื่อนพี่เนาะ ก็เป็นสะพานบุญให้นาคนะคะเนาะใช่อันนี้นาคก็ เวลาไปทำบุญทำอะไรนะคะนาคก็จะเอาคลิปไปลงไว้ที่ช่องนู้นนะคะ ก็เป็นการต่อยอดบุญนะคะเพื่อนพี่เนาะอันนี้ก็ ไปแล้วไม่ต้องเสียเที่ยวนะคะก็คือ ก็ได้งานกลับมาทำทุกๆครั้งนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ